ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 223 ขณะที่ผู้พิทักษ์เงาเตรียมการขั้นสุดท้ายเพื่อทำลายผนึกครั้งสุดท้ายทางด้านของออกเซอร์ แลมด้าและฟูไอก็มาอยู่ฝั่งของแซดออกเซอร์ในที่สุด พวกคุณสองคนกลายเป็นมนุษย์ได้อย่างไรออกเซอร์แซดถามด้วยความสับสนเศร้าจังเราอยู่ในโลกนี้มาตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ถ้าเราไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเราเมื่อไหร่และที่ไหนเราจะอยู่รอดในโลกนี้ต่อไปได้อย่างไร ทันทีที่ฟูไอพูดจบเธอก็แปลงร่างเป็นออกเซอร์บ้าแบด ภาพของออกเซอร์บ้าแบดคือหัวค้างคาวที่มีเขาแพะคว่ำคู่หนึ่งและมีใบหน้ามนุษย์สีเหลืองอยู่ในปากค้างคาว ถูกต้องมนุษย์เป็นรูปแบบชีวิตที่ทรงพลังที่สุดที่เราเคยเห็นมาถ้าเราอยากมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เราก็ต้องกลายเป็นเหมือนพวกเขาแลมด้าแปลงร่างเป็นตะขาบตะขาบขณะพูด ตะขาบตะขาบมีหนวด3คู่บนร่างกายส่วนบนทั้งหมดอยู่ที่ด้านบนของหัวไหล่และทั้งสองข้างของเอวหากเขาไม่ได้เรียกตัวเองด้วยชื่อนี้ฉันเกรงว่าคงไม่มีใครคิดว่าเขาเป็นตะขาบ ลืมมันไปเถอะฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณตอนนี้เรามาพูดถึงวิธีปล่อยให้จักรพรรดิของเราครองโลกนี้กันดีกว่าอะไรที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เมื่อ65ล้านปีก่อนก็ควรจะเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ จางเป่าออกเซอร์พูดอย่างตื่นเต้นจางเป่าไม่ใช่พวกเราที่ต้องการโจมตีคุณเท่าที่ทราบความแข็งแกร่งของนักรบเกราะเหล่านั้นเพียงอย่างเดียวเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่ไม่อาจเพิกเฉยได้ไม่ต้องพูดถึงมนุษย์ต่างดาวทั้งสี่ ตะขาบออกเซอร์เทน้ำเย็นลงบนอ่างของตะขาบออกเซอร์ดังนั้นเรามาสะสมความแข็งแกร่งกันต่อไปในความลับเถอะ ส่วนเรื่องการปล่อยให้จักรพรรดิครองโลกนั้นรอจนกว่านักรบเกราะทั้งหมดของรุ่นนี้จะจากไปและผู้มาเยือนต่างดาวทั้งสี่คนก็จากไปหมดแล้ว ตะขาบออกเซอร์บ้าพูดซ้ำและเธอก็พูดพร้อมกันเจ้าทั้งสองเจ้ากำลังทรยศต่อจักรพรรดิหรือซางเป่าออกเซอร์เหยียดแขนขาออกและชี้ไปที่ตะขาบออกเซอร์และค้างคาวบ้าทีละตัว โอเคซางเป่าอย่าพูดจาหยาบคายแบบนั้นสิมีคำพูดเก่าแก่ในโลกมนุษย์ว่าทุกคนต่างก็มีความทะเยอทะยานเป็นของตัวเองทั้งแลมด้าและฉันชอบชีวิตของมนุษย์ดังนั้นเราจึงขอถอนตัวจากแผนของคุณอย่างเป็นทางการ วันนี้เราทั้งสองยังสามารถมาหาเจ้าได้เพื่อประโยชน์ของมิตรภาพในอดีตของเราด้วยเมื่อค้างคาวบ้าออกเซอร์พูดจบเธอและค้างคาวบ้าออกเซอร์ต่างก็กลับคืนสู่ร่างมนุษย์อีกครั้ง ซางเป่าดูแลตัวเองด้วย เราจะออกเดินทางแลมด้าโอบกอดฟู่ไอไว้ในอ้อมแขน จากนั้นทั้งสองก็หันหลังกลับ และเดินจากไปต่อหน้าซางเป่าออกเซอร์ เนื่องจากพวกเจ้าทั้งสองไม่ยอมฟังฉัน อย่าโทษฉันที่หยาบคายกับพวกเจ้าทั้งสอง เพราะนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าทั้งสองเคยเป็นหนี้ฉัน เมื่อแลมด้าและฟู่อ้ายเดินห่างออกไปประมาณ 10 เมตร ซางเป่าออกเซอร์ก็โจมตีพวกเขาอย่างกระทันหัน หนวดรูปร่างแมลงนับไม่ถ้วนบินออกมาจากขาแมลงทั้งสองข้างของซางเป่าออกเซอร์ และหนวดเหล่านี้ทั้งหมดก็ไต่ไปทั่วหลังของพวกมันก่อนที่แลมด้าและฟู่ไอจะตอบสนองได้ ภายใต้อิทธิพลของหนวดเหล่านี้ แลมด้าและฟู่ไอพบว่าพวกมันทั้งคู่ไม่สามารถแปลงร่างได้ และพลังงานในร่างกายของพวกมันก็หายไปอย่างต่อเนื่อง ซางเป่า คุณต้องการทำอะไรหรอฮะ แลมดาหันศีรษะและถามเป็นระยะระยะ ไม่มีอะไรแค่เชิญชวนพวกคุณสองคนให้รวมร่างกับฉัน โอ้ไม่รวมร่างสามเป็นหนึ่ง เมื่อซางเป่าออกเซอร์ตอบประโยคนี้ ฟู่ไอที่อยู่ข้างๆแลมดาก็ค่อยๆกลายเป็นกองสารอาหารจากนั้นก็ย้ายไปยังร่างของซางเป่า ฟู่ไอไม่เมื่อเห็นร่างของฟู่ไอค่อยๆหายไปจากสายตาของเขาแลมดาก็ตะโกนสุดเสียง แลมดาคุณกับฟู่ไอคุณไม่คิดจริงๆว่าฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตไปแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วฉันลืมมันไปจริงๆในตอนแรก แต่ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนฉีดธาตุออกเซอร์ที่ฉันให้กับหมาเทียนเข้าไปในร่างกายของฉัน แต่ฉันยังได้รับพรที่ปลอมตัวมาและฟื้นคืนความทรงจำที่ถูกลบไป โดยพวกคุณทั้งสอง เมื่อฟู่อ้ายผสานเข้ากับร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ ซังเป่าออกเซอร์ก็ชี้ไปที่ศีรษะของเขาด้วยแขนขาแมลงข้างหนึ่งของเขา ซังเป่าสิ่งต่างๆในอดีต เราทั้งคู่เสียใจกับคุณโปรดยกโทษให้ฉันด้วย เพื่อประโยชน์ในการร่วมมือของเรา ในเวลานี้แลมดาพบว่าร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นกองสารอาหาร ถ้าพวกคุณสองคนตกลงตามคำขอของฉันเมื่อกี้นี้ ฉันจะไม่สนใจสิ่งที่พวกคุณสองคนทำกับฉัน แต่ตอนนี้มันสายเกินไปที่จะพูดอะไรแล้ว ซังเบาออกเซอร์เฝ้าดูด้วยรอยยิ้ม ขาสองข้างของแลมด้าเปลี่ยนเป็นสารอาหารสองชนิด และรวมเข้ากับร่างกายของเขา ในกรณีนี้ซังเบาถึงแม้ว่าฉันจะตายวันนี้ ฉันก็จะไม่ปล่อยให้คุณมีชีวิตที่ง่ายดาย แม้ว่าแลมด้าจะไม่สามารถแปลงร่างได้อีกต่อไป แต่เขาสามารถเลือกที่จะทำลายตัวเองได้ทันที ด้วยเสียงอันดังแลมดาใช้พลังงานสุดท้ายของเขาเพื่อเลือกที่จะทำลายร่างกายของเขาเองต่อหน้าซังเบา ออกเซอร์พลัง หลังการระเบิดไม่เพียงแต่เปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นผง แต่ยังพัดอีกฝ่ายอย่างรุนแรงจนเขาต้องสละแขนขาแมลงหนึ่งข้างของเขา คนบ้าแลมด้าคุณเป็นคนบ้าจริงจริงซางเบาออกเซอร์ผู้ซึ่งสูญเสียแขนขาไปพูดกับตัวเองในขณะที่จับไหล่ขวาที่ว่างเปล่าของตนไว้ จากนั้นเพื่อซ่อมแซมแขนขาที่หักของเขาซางเบาออกเซอร์จึงดูดซับผู้ใต้บังคับบัญชาทั้ง10คนของเขาอย่างโหดร้าย ใช่แล้วออกเซอร์ทั้ง10คนนี้รวมถึงมนุษย์อีก10คนของพวกเขา ก็ถูกซางเบาดูดซับไปจนหมดเช่นกัน หลังจากดูดซับออกเซอร์ทั้ง10คนนี้แล้วความแข็งแกร่งของซางเบาออกเซอร์ก็ถึงขีดสุด ดังนั้นเขาจึงเรียกพิคโคโลทั้ง3และออกเซอร์ที่เหลือออกมา และเขาก็พร้อมที่จะเปิดฉากโจมตีครั้งสุดท้าย และทรงพลังที่สุดต่อนักรบเกราะเหล่านั้น เนื่องจากการขาดการมีส่วนร่วมของอสูรดอกไม้ออกเซอร์เพื่อกระตุ้นธาตุออกเซอร์ในร่างกายของ host ออกเซอร์ที่ถูกมนุษย์กักขังไว้อสูรผู้เศร้าโศกและดุร้ายจึงสามารถแยกสารที่คล้ายสปอร์ออกจากร่างกายของเขาได้เท่านั้น และสารเหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการกระตุ้นอสูรเหล่านี้ ใช่แล้ว หากอสูรดอกไม้ออกเซอร์ยังอยู่การกระตุ้นธาตุในร่างกายของอสูรเหล่านี้ จะเป็นทักษะพิเศษอย่างหนึ่งของเธอ และเธอสามารถทำได้โดยไม่มีขีดจำกัด นั่นคือเหตุผลที่เธอถูกเรียกว่าปัจจัยสำคัญสำหรับอสูรในการบรรลุชัยชนะครั้งสุดท้าย